เทศบาลเมืองล้อมแรดโดยการนำของนายชยพลชมพูรัตน์นายกเทศมนตรีเมืองล้อมแรดประกอบด้วยนายวิรัตก้อนเลืองนายวชิระกาวิลานันท์นายอภิสิทธิ์สะปัญญารองนายกเทศมนตรีเมืองล้อมแรดนางเพียงใจเสริมพาณิชย์ดาบตำรวจเชิดสารติยศนางสาวณฐอรชมพูรัตน์เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองล้อมแรดเทศบาลเมืองล้อมแรดได้มีการกำหนดนโยบายยุทธศาสตร์แผนงานภายใต้หลักธรรมาภิบาลโดยได้วางระบบการบริหารจัดการตั้งแต่การจัดทำแผนพัฒนาเทศบาลเมืองล้อมแรด 2566 ถึง 2570 การรายงานการติดตามผลแผนพัฒนาการจัดทำแผนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2566 อย่างเป็นรูปธรรมมีการแต่งตั้งคณะกรรมการในชุดต่างๆโดยมีตัวแทนภาคประชาชนเข้ามาร่วมเป็นกรรมการตามสัดส่วนที่ระเบียบกฎหมายกำหนดมีการประชุมอย่างสม่ำเสมอมีการกำหนดแผนโครงการพัฒนาในด้านต่างๆโครงการที่สะท้อนประสิทธิภาพและประสิทธิผลได้แก่โครงการตำบลล้อมแรดน่าอยู่หน้าบ้านน่ามองเทศบาลเมืองล้อมแรดได้ให้ความสำคัญในการตอบสนองการพัฒนาชุมชนโดยมุ่งเน้นในการพัฒนาทรัพยากรบุคคลควบคู่ไปกับการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นเช่นการอบรมให้ความรู้เรื่องกฎหมายการสร้างขวัญและกำลังใจโดยการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับบุคลากรที่ปฏิบัติงานด้วยความวิริยะอุตสาหะการให้ความสำคัญในการให้บริการที่สะดวกรวดเร็วด้วยการลดขั้นตอนกระบวนการให้บริการการยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ให้แก่ผู้สูงอายุด้วยการปรับสภาพแวดล้อมให้มีความเหมาะสมมั่นคงปลอดภัยรวมไปถึงการจ้างงานผู้พิการและผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนให้มีอาชีพมีงานทำเทศบาลเมืองล้อมแรดได้ส่งเสริมความโปร่งใสของอปท.ด้วยการสร้าง No Gift Policy และการจัดโครงการฝึกอบรมให้ความรู้เรื่องการป้องกันและปราบปรามทุจริตการส่งเสริมการมีส่วนได้ส่วนเสียของภาคประชาชนและภาคีเครือข่ายในการตรวจรับโครงการก่อสร้างและร่วมเป็นคณะกรรมการตรวจสอบรับอาหารเสริมการจัดเวทีประชาคมสภากาแฟและการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการเข้าร่วมการประชุมสภาเทศบาลรวมไปถึงการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารผ่านช่องทางต่างๆโครงการตำบลล้อมแรดน่าอยู่หน้าบ้านน่ามองประจำปี 2566 เป็นโครงการกิจกรรมเพื่อสร้างจิตสำนึกการมีส่วนร่วมในการพัฒนาและดูแลรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยพื้นที่ชุมชนและหมู่บ้านโดยการรณรงค์สร้างแรงจูงใจให้กับชุมชนและหมู่บ้านเกิดการตระหนักร่วมกันแก้ไขปัญหาส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการรักษาสภาพแวดล้อมของที่พักอาศัยปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้น่าอยู่เอื้อต่อการมีสุขภาพที่ดีเป็นต้นแบบของชุมชนและหมู่บ้านอื่นจากตัวชี้วัดมีชุมชนและหมู่บ้านที่เข้าร่วมการประกวด100% เกิดหมู่บ้านและชุมชนต้นแบบ3แห่งได้แก่บ้านท่าเมชุมชนหนองเตาชุมชนบ้านเวียงเกิดการพัฒนาของชุมชนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยถนนทุกสายปลอดถังขยะมีแหล่งเรียนรู้การจัดการขยะชุมชนหนองเตาต่อยอดและดำเนินการธนาคารขยะในชุมชนเพื่อจัดการขยะต้นทางอย่างถูกต้องเกิดความยั่งยืนในชุมชนสะอาดสวยงามน่าอยู่แบบยั่งยืนนำไปสู่การรับรองเป็นเมืองสุขภาพที่ดีของกรมอนามัยการดำเนินงานของเทศบาลเมืองล้อมแรดที่สะท้อนความมีนิติธรรมการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือประชาชนของเทศบาลเมืองล้อมแรดเป็นหน่วยงานที่รับเรื่องขอรับความช่วยเหลือของประชาชนที่ประสบปัญหาเดือดร้อนในด้านต่างๆผลการดำเนินการที่เด่นชัดคือการแจ้งเกิดเกินกำหนดและเพิ่มชื่อขอแจ้งเกินกำหนดให้กับบุตรที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายชื่อนายโยธินขัดศรีเกิดเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2560 อายุ 5 ปีสถานที่เกิดโรงพยาบาลศิริราช 2 วังหลังบางกอกน้อยกรุงเทพที่อ้างว่าเป็นบุตรที่เกิดกับภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสชื่อนางทองพันธ์ทองอาสาสัญชาติลาวสำเนาหนังสือเดินทางสปป.ลาวที่ T123 270692 วันเดือนปีเกิด 5 มีนาคม 2532 สถานที่เกิดแขวงจำปาสักซึ่งงานทะเบียนเทศบาลเมืองล้อมแรดได้ดำเนินการตามคำขอตามระเบียบกฎหมายที่กำหนดการดำเนินงานของเทศบาลเมืองล้อมแรดที่สะท้อนการกระจายอำนาจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีการส่งเสริมให้กลุ่มองค์กรชุมชนโรงเรียนกลุ่มต่างๆดำเนินการด้วยตัวเองในการพัฒนาชุมชนโดยการอุดหนุนงบประมาณให้กลุ่มนำไปดำเนินการเทศบาลเมืองล้อมแรดใช้กลไกของศูนย์ช่วยเหลือประชาชนในการขับเคลื่อนและพัฒนาคุณภาพชีวิตทุกช่วงวัยได้อย่างหลากหลายเพื่อให้ครอบคลุมภารกิจตามอำนาจหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและที่สำคัญในการบริหารการจัดการศูนย์ช่วยเหลือประชาชนนั้นคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนมีความกล้าที่จะตัดสินใจและใช้ดุลพินิจในการช่วยเหลือบุคคลผู้ด้อยโอกาสในรูปแบบที่หลากหลายซึ่งถือได้ว่าเป็นการช่วยเหลือให้บุคคลสามารถเข้าถึงปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีพอย่างปกติสุขโครงการนวัตกรรมท้องถิ่นของเทศบาลเมืองล้อมแรดภายใต้ชื่อการบริหารการจัดการศึกษาแบบ 3 จอในปัจจุบันเขตพื้นที่ตำบลล้อมแรดมีสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 7 แห่งและมีการจัดการศึกษาทั้งขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่ส่งผลให้งบประมาณที่ได้รับจัดสรรจำนวนเด็กต่างกันจำนวนครูขาดแคลนไม่เท่ากันทำให้คุณภาพบริหารจัดการศึกษาต่างกันอีกทั้งเด็กและเยาวชนในพื้นที่ไม่มีเวทีและโอกาสในการแสดงออกร่วมกันและไม่มีกิจกรรมแสดงความสามารถความไม่เท่าเทียมและความเหลื่อมล้ำนี้จึงได้สร้างผลกระทบอย่างมากและปัญหาที่กล่าวมาข้างต้นคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองล้อมแรดจึงหันกลับมามองถึงการสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมที่จะพัฒนาการจัดการศึกษาของชุมชนพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนได้อย่างสอดคล้องกับนโยบายภาครัฐจึงได้มีนวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษาแบบ 3 จอคือจัดให้จัดร่วมจัดเองโดยสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมโดยได้มีการบูรณาการความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายสถานศึกษาขั้นพื้นฐานในเขตพื้นที่ตำบลล้อมแรดจำนวน 7 แห่งมูลนิธิศรีสุนทรศิลวิสุทธิ์สภาวัฒนธรรมอำเภอเถินหมู่บ้านและชุมชนในตำบลล้อมแรดโรงพยาบาลเถินโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเด่นแก้ววัตถุประสงค์ของนวัตกรรมจัดให้เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนงบประมาณที่สถานศึกษาสังกัดสพฐ.ทุกโรงเรียนและหน่วยงานอื่นในเขตพื้นที่ตำบลล้อมแรดแบบทั่วถึงและเสมอภาคจัดร่วมเพื่อบูรณาการความร่วมมือกับสถานศึกษาในการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาจัดเองเพื่อสร้างโอกาสและยกระดับพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ดีขึ้นอย่างเหมาะสมและเท่าเทียมจัดให้โดยการพัฒนารูปแบบการจัดการศึกษามีการสนับสนุนงบประมาณแบบทั่วถึงและเสมอภาคทั้งการเรียนรู้และการส่งเสริมสุขภาพอีกทั้งโครงการที่อุดหนุนงบประมาณได้มีการบรรจุในแผนพัฒนาของเทศบาลอย่างต่อเนื่องและมีการขยายผลสู่หมู่บ้านและชุมชนอาทิเช่นสนับสนุนงบประมาณโครงการประกวดชมรม To be Number One ให้กับโรงเรียนเถินวิทยาเพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจหลักการดำเนินงานและสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการดำเนินการแข่งขันผลการดำเนินงานทำให้สามารถรักษามาตรฐานพร้อมทั้งเป็นต้นแบบระดับทองและได้ขยายผลจัดกิจกรรมสู่หมู่บ้านและชุมชนโครงการพัฒนา ICT สู่กระบวนการจัดการเรียนรู้ในยุคศตวรรษที่ 21 สำหรับนักเรียนและผู้ปกครองให้กับโรงเรียนบ้านเหล่า ส่งผลให้นักเรียนและผู้ปกครองได้เรียนรู้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มีประโยชน์และพัฒนาตัวเองรู้เท่าทันเทคโนโลยี โครงการเสริมสร้างทักษะกระบวนการทางด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ให้กับโรงเรียนอนุบาลเถินท่านางอุปถัมภ์ส่งผลให้คะแนนเฉลี่ยในการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานสูงกว่าระดับประเทศ วิชาคณิตศาสตร์นักเรียนได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน โครงการเด็กปฐมวัยใส่ใจภูมิปัญญาท้องถิ่นให้กับโรงเรียนบ้านเวียง ส่งผลให้ได้ตัวแทนของจังหวัดลำปางเข้าร่วมคัดเลือกการแข่งขันระดับกลุ่มจังหวัดเพื่อรับรางวัลพระราชทานระดับก่อนประถมศึกษาขนาดเล็กระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการสนับสนุนการจัดกิจกรรม มหกรรมการแข่งขันก๋องปูจาชิงถ้วยพระราชทานนครลำปางประจำปี 2566 ครั้งที่ 21 ให้กับสภาวัฒนธรรมอำเภอเถินจัดร่วม โดยการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ตามบริบทชีวิตที่สอดคล้องกับยุคสมัย พัฒนาข้อมูลสารสนเทศ มีการจัดกิจกรรมและโครงการที่มีการบูรณาการกับสถานศึกษา หน่วยงานภาครัฐต่างๆ และชุมชนหมู่บ้านในเขตพื้นที่ตำบลล้อมแรดโครงการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เพื่อสร้างโอกาสในการเข้าถึงการเรียนรู้โลกดิจิทัล ลดความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษา ส่งเสริมให้เด็กเยาวชน มีความรู้ความเข้าใจเรื่องสื่อเทคโนโลยีตามความสนใจและความถนัดของตนเอง ประชาชนและกลุ่มอาชีพได้เรียนรู้ศึกษา ค้นคว้า สืบค้นข้อมูลข่าวสาร ส่งเสริมการประกอบอาชีพ และการสร้างรายได้ และในปัจจุบันทางเทศบาลเมืองล้อมแรดได้จัดตั้งศูนย์เรียนรู้ ICT ณ โรงเรียนบ้านเหล่า อีกทั้งขยายศูนย์การเรียนรู้เทคโนโลยี ICT เพิ่มอีกหนึ่งแห่ง ณ โรงเรียนเทศบาล1อุมลองรักขิตานุเคราะห์ โครงการดนตรีในสวนริมวัง เปิดเวทีการแสดงของนักเรียนโรงเรียนเถินวิทยา และโรงเรียนศักดิ์สุนันท์รวมถึงกลุ่มประชาชนที่มีความสนใจในด้านดนตรี โครงการสภาเด็กและเยาวชน การจัดอบรมเยาวชนคนรุ่นใหม่ รู้คิด รู้ทัน ลดความเหลื่อมล้ำ ก้าวนำสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนให้กับกลุ่มสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลเมืองล้อมแรดและนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นในเขตตำบลล้อมแรดเพื่อให้มีความรู้ รู้คิด รู้เท่าทัน ลดความเหลื่อมล้ำ ก้าวนำสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โครงการศาสตร์สีสร้างศิลป์ชุมชนมีชีวิต เปิดโอกาสเชิญชวนให้เด็กเยาวชน และประชาชนที่มีความสนใจ มีความรู้ ความสามารถด้านศิลปะ ร่วมวาดภาพระบายสีบนกำแพงฝาผนัง ในแนวศิลปะร่วมสมัยที่สะท้อนถึงความเป็นเมืองเถิน โครงการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชน และประชาชน เปิดรับสมัครเด็กเยาวชนและประชาชน เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลและฟุตบอล เพื่อเสริมทักษะด้านการกีฬา โครงการวันเด็กแห่งชาติ เปิดพื้นที่ให้หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน มีส่วนร่วมในการออกบูธจัดกิจกรรม และนำของรางวัลแจกเด็กที่เข้าร่วมกิจกรรม โครงการจัดการประเพณีสงกรานต์ประเพณีลอยกระทง กิจกรรมให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและสร้างรายได้ให้กับชุมชนในท้องถิ่นจัดเอง โดยการพัฒนากลไกภาคีเครือข่าย สร้างโอกาสและยกระดับพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ดีขึ้นอย่างเหมาะสมและเท่าเทียม เทศบาลเมืองล้อมแรดได้กำหนดแนวทางการบริหารจัดการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัด โดยครูผู้ดูแลเด็กมีการจัดทำแผนการดำเนินงานประจำปี การตรวจสอบการประเมินผล มีการนิเทศกำกับ ติดตามตรวจสอบการปฏิบัติงานของบุคลากร และนำผลการปฏิบัติงานมาปรับปรุงแก้ไข มีการปรับปรุงอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้ได้มาตรฐานตามที่กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดและมีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา มีการติดตามแผนและประเมินผล ชุมชนมีส่วนร่วมในการวางแผน ด้านการศึกษาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณภาพ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจัดให้มีการประชุมคณะกรรมการ และเปิดโอกาสให้คณะกรรมการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้มีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นในเรื่องการจัดการศึกษา ส่งผลให้มียอดจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมประเมินศูนย์พัฒนาเด็กเล็กปลอดโรคเทศบาลเมืองล้อมแรดได้รับการถ่ายโอนสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโรงเรียนอุมลองลักขิตานุเคราะห์มาสังกัดเทศบาลเมืองล้อมแรดและได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนเทศบาล1อุมลองลักขิตานุเคราะห์มีการเสนอของงบประมาณโดยตรง เพื่อที่จะปรับปรุงโรงเรียนทั้งหมดเกี่ยวกับสถานที่และบรรจุอยู่ในแผนอย่างต่อเนื่องของเทศบาล และอาจจะนำไปสู่การจัดทำหลักสูตรพิเศษเฉพาะโรงเรียนดังกล่าวทำให้เกิดโอกาสทางการศึกษา และยกระดับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ดีขึ้น จากนวัตกรรมที่เกิดขึ้นเทศบาลเมืองล้อมแรดได้ให้ความสำคัญในการสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และเพราะด้วยว่าการศึกษาถือเป็นรากฐานสำคัญในการสร้างและพัฒนาสังคมที่เข้มแข็งและยั่งยืน การส่งเสริมและพัฒนาการศึกษา จึงเป็นการลงทุนสำคัญที่สามารถนำไปสู่อนาคตที่ดีกว่าสำหรับทุกคน อีกทั้งเด็กและเยาวชนเป็นทุนทางสังคมที่จะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนของเทศบาลเมืองล้อมแรด